เอาละครับคุณผู้ชมเป็นไงกันบ้างครับรุ่นเมื่อกี้โอ้โหเรียกว่า นี่ครับแค่รุ่นแรกของเรานะครับมันกันมากครับและตอนนี้ครับจะเป็นการแข่งขันในรุ่นของ เอฟ หก Retro Car ครับ ก็เรียกว่าสาย Retro Car นะครับต้องมาดูกันให้ได้เลยนะครับในรุ่นนี้รถของเราก็ทยอยกันเข้าสนามมันมาแล้วครับ
โอ้โห สวัสดีจ้า สาวๆจากไว้โอ้โหพลักรถไว้ใจแล้วเราอ่ะอย่าไว้ใจตากล้องนะครับเดินออกห่างๆนะครับขอเตือนนะครับนะครับถ้าน้องอยากมีชีวิตที่สดใส
สวัสดีครับ
ห่างไกลตากล้องไว้เยอะๆนะครับ โอ้โหนี่ในรุ่นนี้นิโตะครับ
ใช่ครับ
เอฟ หก เนาะก็ในสนามประกาศมาแล้วครับวอร์มนะครับสองรอบใช่ไหมฟาอิสวอร์มสองรอบ
ทำการแข่งขันทั้งหมดเก้ารอบใช่
ลด ลดรอบอ่าลดรอบไปหนึ่งรอบจากสิบก็เหลือเก้านะครับพี่น้องครับพี่น้องนักแข่งครับ
ใช่ครับ
เหลือเก้ารอบนะครับดูจากป้ายนะครับ นะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งให้เข้า grid start นิดนึงนะครับ <coughs> ฝนดีแล้วไปแล้วสนามเริ่มแห้งขึ้นแล้วฟาอิสนะครับสนามเริ่มแห้งแล้วนะครับดูตากล้องตาเกิ้งก็เริ่มเอ่อใส่ชุดฝนไปไงฮะน่ารักไหมฮะ
เนี่ยแหละครับ
น่ารักมาก
แต่จริงๆแล้วอันตรายมากนะครับตากล้องเรา
อ๋อ นิสัยฮะไอ้อย่างอื่นไม่อันตรายแล้วฮะ
<laughs> ดูดิครับ
เออนี่ก็เป็น
และนี่ครับไล่เรียง starting grid ครับอันดับที่หนึ่งครับเป็นสเตฟานเบอร์เกอร์ครับอันดับที่สองเป็นอูดโชเนนเบอร์เกอร์อันดับที่สามเป็นคริสพาลัมอันดับที่สี่อัมพลพรมช่วย
อ่าชื่อตรงนี้ นะครับ
และอันดับที่ห้าเศรษฐวิทย์คุณารัตนอังกุลครับ
อ่าเดี๋ยวรอให้เขาเข้ามาเราจะได้เห็นหน้าค่าตาของเขาด้วยนะครับการแข่งขันดีๆแบบนี้เกิดขึ้นไม่ได้ครับถ้าขาดผู้ใหญ่ใจดีครับไม่ว่าจะเป็นอะไรครับฟาอิส
ใช่ครับ ครับผมต้องขอขอบคุณสปอนเซอร์ผู้ใหญ่ใจดีครับยางโตโยไทยครับ Schaeffler ชิ้นส่วนยานยนต์คุณภาพสัญชาติเยอรมันอีซูซุพลานุภาพไร้ขีดจำกัด Wise Automotive Liquid บี อาร์ ซี Racing Cut Akana CarbonWizard พี ที ที Lubricant อาร์ เซเว่น High Quality ทู Gift by ต่อสยาม อี ซี ยู Shop พระเบรก Nexter และ Nitto Racing Performance ครับ
มาแล้วครับนี่ครับโอ้โหนี่ฮะหมายเลขแปดแปดแปดเนี่ยเหมือนเดิมครับเจ้ากันดั้มคันใหญ่ๆฮะแบทแมนนะฮะจากคุณก้องราชครูนะครับแล้วก็หมายเลขเจ็ดสิบก็คือน่าจะเป็นของพี่กิตลาดพร้าวนะครับธนกิจดิดอุไลมากับรถสีใหม่ลายใหม่ของเขา นะครับแล้วก็หมายเลขเจ็ดเจ็ดเจ็ดนี่ธีรวัฒน์ สิริทัศนานุกุลนะครับ
เอาครับและนี่ครับหมายเลขสองสเตฟานเบอร์เกอร์
อ่ะมาดูเลย ฮัลโหลสเตฟาน
Hello
keep going
สวัสดีครับ
เย้ สเตฟานบอกเอ้ยไม่ชอบเลยเลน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 
เล่นอะไรพี่
เลนไงเลนเลนเลอะเทอะ
อ๋อ
อ๋อเลน เลนที่แปลว่าฝน
ฝน <laughs> และนี่ครับอันดับที่สองจาก ยู เอส Motor เช่นเดียวกันครับอูดโชเนนเบอร์เกอร์
ฮัลโหลอูด อ๋อ
นี่ครับกับ บี เอ็ม ดับเบิลยู อี สามสิบ นะครับ
Never give up อูด โอ้โหอีกคันหนึ่งนี่หน้าหล่อมาเลยครับรถคันนี้ในกิจสตาร์ทที่สาม
อันนี้ครับหนึ่งซีซีคริสพารัม
ฮัลโหลคริสอ๋อสู้ๆครับคริสพราลัมนะครับจากสามสามสามเซอร์วิสเหมือนกันนะครับอยู่กับเจ้าเจนะครับหน้านี่เป็นสกายไลน์นะสกายโลอะไรอย่างนี้นะ
สกายโล
สกายโล
และนี่ครับ starting grid อันดับที่สี่หมายเลขยี่สิบสี่อัมพลพรมช่วยครับ
พี่ตีแว็กซี่พี่ตีสู้ๆครับพี่ตี ถนนลื่นนะใจเย็นๆนะพี่ตีนะ
นี่ครับสำหรับแว็กซี่ครับ
จากแว็กซี่นะครับ
พิตีดูบักครับ
ทำไมต้องไปดูบักครับไม่ดูบักฮะ
อ่ะดูบักก็ได้พี่
<laughs> ดูบักมันดูแบบเหมือนจกตกมาจบบักเออเจ็บอะไรอย่างเงี้ย
บักแร่
เออ นะฮะ มาแล้วครับรถมีกี่คันในหลายคันเลยเนี่ย
และนี่ครับ
โอ้โหดูฮะดูนี่ผู้จัดการผู้จัดการมาครบทีมเลยครับตอนนี้ไม่ใช่ครับไม่ใช่ฮะนี่หนึ่งแปดหกครับหนึ่งแปดหกฮะ นี่ครับภัคธรอ่อนคำครับเจ้าน็อตครับเจ้าน็อตครับผู้จัดการทีมของอ่านี่เองเลยฮะจากอ่าเฮียยินนะครับส่งเข้าประกวดครับนี่เฮียยินสวัสดีสวัสดีครับ ตากล้องผมนี่มันมือไวจริงๆเลย switcher ผมนี่มันตีมือแตกเลยสวิตช์เร็วเกินเออเออเห็นไหมผมดุได้หมดอ่ะ <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวโกรธผมอีก อ่ามาครับค่อยๆทยอยมาครับ ใครเอ่ยเจ็ดเจ็ดเจ็ด
หมายเลขเจ็ดเจ็ดเจ็ดครับธีรวัฒน์สิริทัศนกุล
สู้ๆครับพี่สู้ๆครับนี่ครับจิรวัตรครับ มาแล้วถึงไหม ไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆ อ้าวป้ายถึงนาทีขึ้นครับสตาร์ทเครื่องยนต์ครับ
อันนี้ครับหมายเลขหกครับเป็นสเตเรนฟิซิมอน
ฮัลโหลสเตเรนนะสตาร์ทเครื่องครับอ้าวเย่ start your engine โอเค
Start your engine yeah.
นี่ครับโอ้โหดูตากล้องผมไงฮะเจ้าไม้ฮะเจ้าไม้ดูเจ้าไม้มันถ่ายเนี่ยโอ้โหแทบจะย่อลงไปเลยฮะไม้นี่เห็นผู้หญิงไม่ได้เลยฮะถ้าถ่ายรถนี่ยืนง่ายๆเลยฮะโอ้โหนี่ครับธนกิจลีดอุไรครับเจ็ดศูนย์ครับพี่กิตลาดพร้าวครับสู้ๆครับสู้ๆครับพี่
โอ้โห นี่ครับ
กิตลำลูกกาเขาบอกเดี๋ยวนี้เขาย้ายไปอยู่ลำลูกกา <laughs> พี่กิตบอกเฮ้ยป๊อปพี่ย้ายแล้วอะพี่ไม่ได้อยู่ลาดพร้าวแล้วพี่ไปอยู่ลำลูกกา ต่อไปเลยครับรายชื่อจะถึงไหมอ้าวมาแล้วครับ
และนี่ครับหมายเลขแปดแปดแปดยศพงศ์โพสุทนครับ
พี่ก้องราชกูครับสู้ๆครับพี่ก้องไป นะฮะรถของเขาครับทุกคนย่อมรู้ดีว่าแพงที่หางหลังนะฮะ หางหลังลัมโบแท้ หางเฉพาะหางหลังแสนขวา
และนี่ครับหมายเลขเก้าสิบห้าประสานสิริเกษมสุขครับ
โอ้สู้ๆครับพี่ประสานรถน่ารักเลยทีเดียว ป้ายสิบห้าวินาทีสาวสวยจากไว้นะจ๊ะดูท่าเดินเนี่ยฮะนี่ซ้อมเดินมาจากที่บ้านนะฮะ การเดินแบบนี้ไม่ได้ง่ายนะครับคุณผู้ชม ลองมาเดินดูไหมฮะบิดเอวขนาดนี้เป็น curve เป็นเว้านะ อ้าวหมดยังครับรายชื่อหมดยัง มีใครอีกไหม จากพี่ประสานแล้ว มีใครอีกไหมฟาอิสอ่านโดยไหน
อาจากหลังจากพี่ประสานก็จะมีกวินปฏิภาณเสิร์ชครับและวิเชียรอินทะไกรดีและสหรัฐสมบัติเปี่ยมครับ
เออ ใช่ ครับผม อ๋อ เป็นโฟกเป็นกอล์ฟเอ่อเป็นเป็นเอ่อบิทเทิลบิทเทิลเขาเรียกว่าอะไรโฟกเต่าโฟกเต่าอ่ะโฟกเต่าโฟกเต่า รถทั้งหมดประมาณกี่คันที่ดูตรงนี้
ตรงนี้ประมาณสิบหกคันนะครับ
อ๋อรายชื่อสิบหกคันนะครับ
ใช่แต่ในสนามเดี๋ยวต้องดูอีกทีกันนะครับ
อ่า ต้องต้องงี้นะครับ เพราะว่ารายชื่อบางทีอาจจะไม่ตรงครับกับการตอนที่ลงไปนะครับ
ใช่ครับ
เช่นเคยครับ Formation Lap สองรอบสนามครับฟาอิส ลดรอบหนึ่งรอบ
เหลือ
จากสิบเหลือเท่าไหร่
เหลือเก้ารอบครับ
นี่โอ้โหเป็นไงดูรถพี่เขาเนี่ยเนี่ยไง นะกองเชียร์นะครับใครที่ชอบชอบนะครับรถ
นี่ครับเป็น
เต่านะ
รถของพี่วิเชียรนะครับ
อ๋อพี่พิเชียนนั่นเอง
อินทไกรดี
ที่พี่เขาบอกว่าอะไรนะเดี๋ยววันนี้สนุกแน่นอนในรุ่น เอฟ หก อะนะ สวัสดีทุกคนครับที่ชมกันอยู่นะครับผมขออนุญาตอ่านไลค์นิดนึงนะครับกดไลค์กดแชร์ให้ผมนิดนึงนะครับคุณกมลชนก นะฮะ คุณกมลชนกบอกว่าสวัสดีค่ะสวัสดีครับคุณธนิดา
เอฟ ซีพี่ป๊อปครับ
จันเพชรโอ้ เอฟ ซี พี่ป๊อปเลยเหรอคะโอ้ผมว่า เอฟ ซี คุณธนิดาเหมือนกันนะครับคุณธนิดา นะฮะ ผมชอบแบบเวลาผู้หญิงไงผมว่าคุณธนิดาเสียงผมจะอ่อนหวานนะฮะ นะฮะผมก็ เอฟ ซี คุณนะคะ อ่ารุ่นต่อไปมีอะไรล่ะคะเดี๋ยวนะครับคุณกมลชนก
สี่สิบห้านะครับสี่สิบห้าโจเรซซิ่งครับ
สี่สิบห้าครับอ่า ก็เป็นอ่าน้องๆขาขับเป็นรถเก๋งครับ อ่าสวัสดีคุณต๋องนี่หว่าครับพระโอ้โหภาสกรแย้มเกตหอมครับโอ้โหคุณต๋องนี่หว่านะฮะคิดถึงคุณต๋องจังเลยฮะไม่เจอคุณต๋องนานมากเลยฮะ พี่การพี่การ next next week สวัสดีครับพี่การพี่การทำไมไม่มา อ๋อทีมบำเลอไม่มานี่เอง อ่าคุณ อ่าคุณอะไรใส่ใส่ใส่ใจเหรอ อ่านว่าใส่ใจปะ เอ่อที่บอกว่าเชียร์สายใจใช่ไหมคุณกิตลาดพร้าว
สายใจครับสายใจอ่า
พี่กิตเนี่ยเขาไม่อยู่ลาดพร้าวแล้วครับพี่กิตเขาบอกว่าเขาจะไปอยู่ลำลูกกา กระบะแข่งกี่โมงครับโอ้โหมีอีกหลายหลายรุ่นเลยครับเดี๋ยวรอดูนะครับรอดูนิดนึงนะครับ เอ่อถ้าจะมีในรุ่นก็คือประมาณสักบ่ายโมงนะครับบ่ายโมงก็จะเป็น อี ซู นะครับ สามจุดศูนย์ Junior League นะครับแล้วก็เอ่อ หนึ่งจุดเก้า ก็บ่ายสองนะครับ แล้วก็มาถึง สามจุดศูนย์ อีกรุ่นหนึ่งแชมเปี้ยนลีกก็ บ่ายสามสี่สิบห้า แล้วก็ ต่อจากนั้นก็สี่โมงครับเนี่ยประมาณนี้ครับ อีกสี่รุ่นประมาณนี้นะครับอยู่ด้วยกันมายาวๆครับ wet race นะครับในสนามยัง wet race นะครับ wet race อยู่นะครับตอนนี้สนาม track เริ่มแห้งขึ้นเรื่อยๆครับความชื้นใน track มันยังมีนะครับต้องระวังนะครับ ครับ เออ wet race เนี่ยในสนามบอกว่าใช้ยางอะไรก็ได้ครับแต่ต้องอยู่ในกฎกติกาที่ ยี่ห้อที่ทางทางในสนามอ่าทางผู้จัดบังคับนะครับ อ่านี่ออกมาแล้วครับสองคันนี้ครับโอ้โห พี่น้องครับ มาแล้วครับเจ้าฟาสครับกับเบเนตองครับนึกว่าหายไปไหนฟาสกับเบเนตองมาต่อท้ายครับ ใครที่เป็นกองเชียร์ของคุณบอยนะครับคุณบอยออยสเตอร์นะครับหรือผมชอบแย่พี่บอยเบนซิน แข่งกับวินดีเซล เนี่ย สุดยอดแล้ว เพราะครอบครัวขาดใครไปไม่ได้ ถ้าคุณได้ดู Fast and Furious คุณจะรู้ ไอ้ไอ้คนนั้น
อันนี้พี่บอยบอกครับ
อ่าไม่ใช่ครับผมบอกอย่างงี้ตาดอมอ่ะชื่ออะไรนะดอม
<laughs> โดมินิกทอเรโต้ครับ
อ่ะโดโดโดมินิกโทเลโตได้กล่าวเอาไว้ นะครับ ไม่รู้เสียงมันจะต่ำไปไหน ไม่แข่งกับฟาอีกับผมไง
ใช่ครับ
เออฟาอีกับผมนี่เป็นคนที่เสียงหล่อจริงนะครับผมบอกเลยนะผมไปนั่งฟังดูย้อนหลังอะฟาอีแม่งโคตรพระเอกเลยวะจริงๆพี่ฟังจริงเสียงพระเอกมากอะนะ
เดี๋ยว ครับ <laughs>
นะครับ เอาสวัสดีนะหนุน นะหนุนสู้ๆนะหนุนหายไวๆปัจจยาแสงสว่างครับนะหนุนเข้ามาดูในไลฟ์ครับเป็นกำลังใจให้นะหนุนนะครับคิดถึงนะหนุนนะครับ ผู้บรรยายภาคร่วมกับผมนะครับฟาอีทสวัสดีนะหนุนหน่อยเป็นกำลังใจให้นะหนุนนิดนึง
สวัสดีนะหนุนด้วยครับเป็นกำลังใจให้นะหนุนครับพี่น้องทุกคนครับ
นะครับ นี่ครับนะ
ช่วยเป็นกำลังใจให้นะหนุนกันนะครับ
นะหนุนป่วยอยู่นะครับขอให้นะหนุนหายกลับมาไวๆนะครับนะหนุน คุณเอ็ดดี้มาวิครับบอก เอฟ ซี พี่ตีดูบักครับ
และนี่ครับคุณเอกสรรพนรัตน์ครับบอกแก๊งลูคัสสวัสดีครับทีมผู้บรรยายครับ
ครับ สวัสดีครับสวัสดีครับเจ้าบอยครับ ป้ายทูไปทูแล้วครับเข้าแถวแล้วนะครับเอามาครับพี่บอยสู้เขาครับคุณมาครับ อ่าพี่ตีลุยครับอ่ามาครับ ผมงงครับพี่ตีดูบักขับอยู่แล้วใครพิมพ์ให้พี่ตีครับ <laughs> มีพี่พี่ตีดูบักพิมพ์ก็มา อีอีแต่พี่ตีคุณจะขับไปพิมพ์ไปไม่ได้นะครับการเล่นมือถือในรถเนี่ยครับมันเป็นอันตรายนะครับ
เอาไปทำอะไรครับพี่ตี เอาขึ้นรถไปทำอะไรครับ
นั่นเลยสิครับใครเอามือถือพี่ไปเล่นครับ น้าหนุนสู้ๆเห็นไหมทุกคนให้กำลังใจน้าหนุนนะครับหายไวๆนะครับอ่ะมาตรงนี้ดีกว่าครับ
เอาละครับและสัญญาณไฟดับลงครับเปิดเกมชูดมาออกมาโดยสเตฟานเบอร์เกอร์ครับโอ้โห
เป็น
ตามหลังมาต่อมาด้วยอุชโชเนนเบอร์เกอร์ครับ
โอ้โหมาครับเบอร์เกอร์ครับเบอร์เกอร์ครับมาครับเบอร์เกอร์ขึ้นมานำครับเบอร์เกอร์มาแล้วครับโอ้โห
โอ้ แถวหลังครับดูพี่ตีครับพี่ตีแซงขึ้นมาแล้ว
โอ้ โอ้โหเบอร์เกอร์ครับปอเปียะฮะพลังปอเปียะฮะพี่ตีผมปอเปียะฮะเอาอาหารจีนมาสู้กับเบอร์เกอร์ฮะโอ้โหตอนนี้พี่ตีไล่กดดันหน้าดูเลยฮะ
เอา โอ้โหเนี่ยครับ
อ๋อปล่อยปล่อยฝรั่งเข้าไปก่อนนะปล่อยฝรั่งเข้าไปครับระวังนะครับพี่น้องครับมันลื่นนะครับแท็กมันลื่นอยู่นะครับตรงจังหวะนี้เอาพี่กิตลีดอุไรขึ้นมาแล้วครับพี่กิตธนกิจนั่นครับพี่ครับพี่ทำอะไรครับพี่กลับรถแปรขบวนกันเหรอครับอ๋ออ๋อไม่ใช่ครับหมุนหมุนหมุนนะกลับรถกลับเข้ามาครับ เอาละครับมาดูตรงนี้ครับอันดับหนึ่งนะครับขยับขึ้นมาเป็น
อูโชเนนเบอร์เกอร์ครับ
อ๋ออูเชอร์เนนเบอร์เกอร์ตามมาด้วยสเตฟานเบอร์เกอร์แล้วตามมาด้วยคริส
คริสพารัมครับ
พารามโอ้โหนี่ลูกครึ่งหมดเลยและตามมาด้วยลูกเซี่ยวครับอัมพลพรหมช่วยหรือพี่ตีแบ็กซี่ครับ โอ้โหเดี๋ยวครับเดี๋ยวครับใครครับเนี่ยขยับขึ้นมาอีกคันครับ
พักขทรอ่อนคำครับ
โอ้โหเจ้าน็อตครับเจ้าน็อตจากนิโตเลสที่ประมาณครับโอ้โหยินการันตีส่งเข้าประกวดครับน็อตมาแล้วเดี๋ยวแต่แต่แต่พี่กิตพี่กิตพี่กิตมาแซงอย่างนี้โอ้โหพี่กิตโหดไปพี่กิตเอาแล้วพี่กิตโอ้โหพี่กิตบินบินโอ้โหพี่กิตดูจริงๆครับหมายเลขเจ็ดศูนย์ครับ
ไปแล้วครับ เอ้า นี่ครับกับโฉมใหม่ครับของรถของเขาครับพิกิต
เออ แรปสติกเกอร์มาใหม่ครับแต่แต่หลังพี่กิตครับนั่นก็อีกคนนึงครับเบเนตองครับโอ้โหอะไรครับเนี่ยรอบเดียวเท่านั้นใจเย็นๆครับมีเก้ารอบสนามครับพี่น้องครับใจเย็นๆครับมาแล้วครับโอ้โหเบเนตองครับมาแล้วครับเบเนตองครับฝรั่งเศสมาเจอกับลาดพร้าวเลยครับวันพอยต์ส่งเข้าประกวดครับ
เบเนตอง โอ้
โอ้โห แม่เจ้าเบเนตองขับขึ้นมาขึ้นมาทีเดียวครับตอนนี้ครับเอาแล้วครับ
อันนี้ครับเข้าสู่ทางตรงนะครับ
โอ้โหอามาดู
ดูครับเบเนตองไปแล้วเบเนตองไปแล้วเบเนตองเจอพิกิตครับพิกิตโอ้โห
มาแล้วเบตอง มาเลยครับฝรั่งเศสมาเลยครับลำลูกกาไม่ยอมครับลำลูกกาบอกไม่เอาครับโอ้โหเบเนตองขอแซงนิดนึงฮะโอ้ขยับไปเจ้าน็อตตกลงไปครับเจ้าน็อตตกลงไป
โอ้โหไปแล้ว
เพียงรอบแรกเท่านั้นครับมาดูตรงนี้ครับอย่างไม่เป็นทางการนะครับ
โอ้โหครับ อันดับยังไม่เป็นทางการครับอันดับที่หนึ่งอูโชเนนเบอร์เกอร์อันดับที่สองคิสพารามานาที่สามเป็นสเตฟานเบอร์เกอร์ครับอันดับที่สี่อัมพลพรมช่วยอันดับที่ห้าเป็นอัครวัฒน์พัชสิริครับ
โอ้โหตรงนี้ครับเจ้าเบเนตองครับขยับขึ้นมาเรื่อยๆครับอัครวัฒน์นะครับโอ้โหเป็นรุ่นน้องของคุณบอยนั่นเองครับขยับขึ้นมาเรื่อยๆครับมาไล่กดดันกับพี่ตีครับอัมพลพรมช่วยครับ แม่พี่ตีแว็กซี่ครับรถเงาวิ่งจริงๆครับฝายฝนก็ไม่สามารถเกาะเขาได้ครับเพราะเขาใช้แว็กซี่ครับโอ้โหลื่นปื๊ดนะ
โอ้โห
อ้าวมาครับมาขยี้ครับอ้าวใครอะควันตุยเลยอ้าวคุณบอย
เอ้า
คุณบอยครับเกิดอะไรขึ้นกับรถของเขาครับ โอ้โหเจ้าฟาสครับ ควันท่วมรถเลยครับต้องจอดแล้วครับ
ต้องจอดก่อนนะครับ
โอ้โห นี่ฮะเห็นไหมฮะพี่น้องนักแข่งครับเมื่อรถมีปัญหาเอาลงข้างแท็กครับจะได้ไม่มีของเหลวรั่วไหลสู่พื้นแท็กนะครับ
และนี่ครับมาดูครับเอส
มาดูตรงนี้ต่อครับ
หนึ่ง ครับโอ้โหพิกิตไปครับพิกิตบินไปโอ้โหแต่ตามหลังมามีหนึ่งแปดหกพระกระทรอ่อนคำอยู่นะครับ
โอ้โหเจ้าน็อตครับเจ้าน็อตมาแล้วครับมาแล้วขอกลุ่มนี้ฮะกลุ่มนี้สนุกกันน่าดูครับ
ใช่ครับ
เรียกว่าเป็นผู้นำของกลุ่มนะครับพี่พี่เขาก็เป็นผู้นำของกลุ่มนะฮะแบ่งเป็นกลุ่มๆนะ
อือหืออ้าวและพิกิตยังไงครับพิกิตยังไง
โอ้ โห พี่กิตเอาใหญ่เลย ปล่อยไปครับเพราะพี่พี่พี่ตีเขาคนละกลุ่มครับ
ไปครับ ใช่
ปล่อยไปครับแกไม่แลว่ามันลื่นไงเดี๋ยวรถมีพรุ่งนี้อีกวันอะไรอย่างเงี้ย นะครับ โอ้โห
มาครับ
โอ้โหมาแล้วครับแต่ทางตรงครับ
อ้าวแต่พี่ตีบอก
โอ้โห
คนละรุ่นยังไง
เอ
คนละรุ่นแล้วไง
อก็เอาคืนไง
ไปก่อน
นะฮะนี่ฮะ คันนี้นี่ระบายความร้อน นะด้วยอากาศนะของรถพี่ตีนะครับแล้วก็โอ้โหดิควันยังอยู่เลยอะโอ้โห อ๋อมีป้ายเหลืองแดงหมายความว่า track ลื่นครับคุณผู้ชมครับ ถ้าป้ายเหลืองแดงโชว์นะครับแสดงว่าพื้น track มีความลื่นนะครับอาจจะมีทั้งน้ำมันหรือทรายนะครับที่อยู่ในพื้น track ได้นะครับเพราะฉะนั้นนักแข่งระมัดระวังครับสัญญาณธงนี่เป็นเรื่องจำเป็นนะครับต้องเรียนรู้นะครับ
ครับ
อ่ามาดูตรงนี้
อ้าวโอ้โหแล้ว
ขยับแซงขึ้นมาได้เฉยเลย
สเตฟานครับ
อ้าวอัครวัฒน์ครับสเต
โอ้โห
คือแซงสเตฟานขึ้นมาเป็นระดับสาม
ใช่ สเตฟานหล่นไปอยู่ที่สี่ครับ
นะเออแล้วไปไล่กดดันกับคริสนะครับ
โอ้โหสนามนี้เบเนตองครับมาแรงครับ
เอ โอ้โหสนามนี้ครับต่างชาติมาเยอะเลยทีเดียวครับแรงๆทั้งนั้นครับอ่าเบเนตองนี่ขับได้ดีนะครับขยับกลับขึ้นมา นะฮะ มาสู่ตรงนี้ครับนี่ครับเจ้าเบเนตองแล้วตามมาด้วยนี่ครับสเตฟานเบอร์เกอร์ครับ จาก ยูนิเวอร์จิม
แต่ข้างหลังมีธนกิจกรีดอุไรอยู่นะครับ
ฮะ
ต้องดูให้ดีกันนะครับว่าจะจบยังไงครับ race นี้
โอ้
โอ้
จะ drift โชว์เลยครับโอ้โห
ย
แหม
นี่ครับ หน้า จี ที อาร์ หลังเซฟิโลครับ
<laughs> เออ
โอ้โห คิสนะครับคิสพารามครับ แต่ตามหลังมาครับมีเบเนตองอยู่นะครับ
เออ
ดูกันให้ดีครับ โอ้โห
ดู มาดีนะครับสนามนี้มาดีครับ
ใช่ครับ
มาได้ดีเลยทีเดียวเวลาต่อรอบเนี่ยคือทุกคนพอเจอ track เปียกๆนะครับก็ลดลงไปพยายามควบคุมรถให้อยู่ในในเกมนะครับ โอ้โหขับมาดีเนี่ยนี่ขับมาจากกรุงเทพนะ
คันนี้ครับ
เออขับมาเลยนะไม่ได้ลากรถสไลด์อะไรเลยนะขับมานะคุณ โอ้โห คนอื่นนี่ขึ้นสาลีมาลากมานะครับนี่ขับมานะครับเหนียวไหมล่ะรถอ่ะ สุดยอด อ่านี่ครับแหมมีหันมามองครับหมายเลขหนึ่งสี่สี่ครับคริสพารามครับ หันมามองมีใครตามเปล่า โอ้โหสกายโล่ฮะ โอ้สกายโล่ของผมฮะสกายโล่หน้าเป็นสกายไลน์ครับหลังเป็นเซฟิโลสกายโล่ของผมครับดูฮะรอทีเดียวครับคันนี้ครับ คุณผู้ชมครับเขาวิ่งเร็วนะครับแต่ดูในภาพเหมือนช้าเขาวิ่งเร็วนะครับ
ใช่ครับ
ไฟอีทเร็วนะฮะ
ถ้าอยู่อยู่ในรถนี่เร็วมากเลยนะครับ
อืม ใช่ครับแต่ดูในกล้องดูดูเหมือนช้าครับจริงๆเขาวิ่งเร็วครับ ภาพตัดมาตรงนี้ครับผู้นำครับ
นี่ครับผู้นำของเราครับอุชโชเนนเบอร์เกอร์กับ บี เอ็ม ดับเบิลยู อี สามสิบ ครับ
ฮะโอ้โหคนเชียร์พี่ตีเยอะมากเลยครับพี่ตี
โอ้
พี่ตีจะรู้ไหมเนี่ย โอ้กองเชียร์พี่ตีพิมพ์มาเพียบเลยฮะ แหมคนเชียร์หมายเลขสิบสามนะครับก็คือเจ้าเบเนตองนี่คือเจ้าคิวนะครับเจ้าคิว ตอนนี้ผู้นำครับนำสบายๆครับขับไปเรื่อยๆฮะ ไล่น้ำไปเรื่อยโอ้โหนี่ครับมาเจอคุณก้องราชครูครับหมายเลขแปดแปดแปดนะครับ รายชื่อมาแล้วครับดีใจจริงๆครับมีรายชื่อสักทีครับ
อ่าและตอนนี้ครับมาดูนะครับเอาใจช่วยกันนะครับเบเนตองครับหนึ่งสามครับ อยู่ที่สามนะครับตอนนี้ โอ้โหตามหลังคริสพารัมอยู่สองวินาทีครับเรามาเอาใจช่วยกันนะครับสำหรับอัครวัฒน์พัฒสิริ อ้าวโอ้โหแล้วมีสะบัดไปนิดนึงครับแต่ไม่เป็นไรครับยังอยู่ในเกม
นี่ครับเจ้าคิวครับเจ้าคิวเจ้าคิว คือขับมาเวลาได้ดีเลยทีเดียวนะครับเจ้าคิว
โอ้โหนะนี่ครับ รถของพี่ก้องราชครูนะครับ
คุณผู้ชมครับดูหางหลังให้ดีครับดูหางหลังพี่ก้องให้ดีครับแพงมากบอกเลยครับ ลัมโบกินี่แท้ๆครับดูฮะ
ทางหลักเป็นแสน
หางหลังเป็นแสนนะครับรถคันนี้นี่ สาม เอส บี ครับทำโดยเฮียยินการันตีครับ นะครับเฮียยินการันตีซึ่งเอ่อเขาเรียกว่าเป็นการทดลองนะครับเพื่อจะปรับขึ้นมาอยากจะลงแบบพวก endurance มากขึ้นใช้เวลาวิ่งที่มากขึ้นนั่นเองนะครับตรงนี้ครับภาพตัดมาครับหมายเลขเจ็ดเจ็ดเจ็ดนะครับอยู่อันดับสิบอครับกับธีรวัฒน์นะครับพี่ธีรวัฒน์
ใช่ครับ
สิริทัศนกุลนะครับแล้วก็ตามมาด้วยครับโอ้มิสเตอร์บีมฮะมิสเตอร์บีมมาด้วยเหรอฮะเนี่ย
มาแล้วนะครับ
โอ้มิสเตอร์บีมครับประสานสิริเกษมสุขนะครับเกษมสุขครับนี่ครับหมายเลขเก้าสิบห้าครับขับโดยมิสเตอร์บีมนะฮะ โอ้โหเป็นไงฮะมาจากอังกฤษเลยนะฮะ
เร็วครับโอ้โห มามาทั่วโลกครับรุ่นนี้
ครับ
เอฟ หก
ฮะนี่ฮะโอ้โหมิสเตอร์บีมขับมาเองครับนั่นฮะพยายามขับมาแล้วฮะ
และมิสเตอร์บีมเจอกับธีรวัตรครับ
อ่า นะฮะมิสเตอร์บีมฮะมาครับเจอธีรวัฒน์ครับโอ้โหล้อพี่ล้นไปไหนฮะ โอ้โหสุดยอดเลยฮะ ดีครับหมายเลขเจ็ดเจ็ดเจ็ดครับก็เพิ่งจะเหมือนกันกลับเข้ามาร่วมสู่ เอฟ หก นะครับ
ใช่ครับ
โอ้โหนี่ครับนี่ฮะมาดูตรงนี้ฮะโอ้นี่รถรถเต่านะครับรถเต่าครับหมายเลขเจ็ดสิบเอ็ดครับดูครับดูเต่าฮะ
โอ้โห ดูครับกวินครับกวิน
โอ้พี่กวินครับพี่กวินบินได้หรือเปล่าฮะเนี่ย โอ้ไม่ใช่โก
กวินเจอสเตเรนครับ
โอ้โหกวินบินได้เอามาดูกวินบินได้หน่อยเอาดูดูสภาพเขาเหมือนอาจจะไม่ใช่รถแข่งครับแต่ดูครับ
ไปอยู่เมืองทองนะ
โอ้โหดูครับดูครับพี่กวินครับพี่กวินนะมาแล้วครับไล่กดดันครับพี่กวินครับโอ้โหดูฮะ
ไปแล้วครับ
run stop run stop ส่งเข้าประกวดพี่กวินพี่กวินสู้เข้าครับเอาแล้วครับพี่กวินโอ้โหไปแล้วโอ้โหตอนนี้เบียดดูฮะเบียดดูฮะ
ต้องรอดูทางตรงครับพี่กวิน
เอาแล้วครับพี่กวินครับมาแล้วพี่กวินมาโอ้ยเอ้ยขึ้นเลยเอ้ยเอ้ยเอาดิเอา
ไปแล้วพี่กวินบอกไปแล้ว ขึ้นไปครับพี่กวิน
เอาอีกหน่อยพี่กวินอย่ายอมอย่ายอมพี่กวินมาแล้วไอ้ไอ้แหมดูเดือดกันมากครับสองคันผมก็พากให้มันได้ครับโอ้โหมันจริงๆฮะโอ้โหพี่กวินพี่กวินแซงไหมแซงไหมเอาพี่กวินเอาจนได้ครับ
สวยงามครับโอ้โหพี่กวิน
โอ้โหพี่กวินแฟงสเตฟานครับไอ้สเตเรนนะฮะ
สเตเรนครับ
สเตเรนงงครับพี่กวินทำอะไรฮะ โอ้โหดูครับ
กวินบินไปหน่อย
เออกวินบินได้ฮะหมายเลขเจ็ดสิบเอ็ดครับ
เหลืออีกสี่รอบสนามนะครับ
ฮะเหรอ
สี่รอบสนาม
ใกล้แล้วใกล้แล้วอ่าเดี๋ยวความมันในรุ่นต่อไปมารอแล้วครับกับ ซี หนึ่งห้า นะครับ ซี หนึ่งห้า ติดทางสปอนเซอร์ปากทางพิษเวลานี้ครับ ซี หนึ่งห้า ติดทางสปอนเซอร์ปากทางพิษเวลานี้ครับ มาในจุดนี้นะฮะยัง อันดับก็ไล่เรียงตามนี้อยู่นะครับซึ่งต้องบอกอย่างนี้ครับคุณผู้ชมครับ เพราะแท็กลื่นนักแข่งทุกคนเนี่ยก็ใช้ความระมัดระวังนะครับจะไปใส่แรกหมดเลยอย่างผมพากมันก็เป็นไปไม่ได้นะ <laughs> นี่ครับเจ้าน็อตฮะเจ้าน็อตครับน็อตก็มันอยู่คนเดียวฮะน็อตไม่สนใจฮะ น็อตฮะน็อตน็อตนะนี่ฮะน็อตนี่เจ้าบ่าวมามาดครับเจ้าบ่าวหมัดบาดครับโอ้โหดูครับหมายเลขหนึ่งแปดหกครับ น็อตนะอาน็อตอาน็อตของเอ่อวินเนอร์ฮะลุงน็อต วินเนอร์นี่เชียร์อาน็อตน่าดูเลยนะอ้าวมาแล้วพี่ตีมองหน่อยพี่ตีไอ้พี่ตีโอ้โหเป็นไงแล้ว
เอาแล้วพี่ตีครับ โอ้โหพี่ตีบอกทางตรงขอจริงๆครับ
สี่สี่เกียร์ครับรถคันนี้มีสี่เกียร์ครับของพี่ตีแว็กซี่นะครับรถคันนี้พี่ตีนี่ทำเองทุกอย่างนะคุณผู้ชม แกเป็นคนทำเองทุกอย่างแล้วแกอยู่ในวงการนะครับแกขับโฟล์กมาเนี่ยเกือบยี่สิบปีแล้วนะกับพีระเปิดแรกๆเลยนะ
ขับแต่คันนี้เลยนะครับ
ไม่ครับเขาขยับรุ่นไปเรื่อยๆขยับรุ่นเรื่อยๆขยับเขาเรียกว่าเปลี่ยนเจนไปเรื่อยๆคือหมายความว่าณวันนั้นเป็นยังไงสีไหนยังไงแกก็ขยับเปลี่ยนตามเขาเรียกเหมือนตามยุคตามสมัย
อ๋อ ใช่
นะครับเรียกว่าเป็นอยู่ในวงการรถเนี่ยนานครับกับโฟกถ้าเคยได้ยินนะโชว์ไทม์นะครับจากบอมบอมเต่านะ เนี่ยเขาจะประมาณนี้
และนี่ครับตัดภาพมาที่ผู้นำครับเป็นอูโชเนนเบอร์เกอร์และอันดับที่สองเป็นคริสพาลัมเนี่ยแหละครับ
ไอ้บอมตุ้ย ครับนี่ฮะคิดพาลำนะฮะคิดทำไมต้องพาลำนะฮะทำไมไม่พาวิ่งฮะพาลำทำไมฮะมัวแต่ลำนะฮะ
คิดว่าพาเซิงอ่ะพาเซิง
เออเอามาครับเจ้าคิวเอาเจ้าคิวมาคิวคิวตามไปลำกับคิดไหมโอ้ยคิดหนีฮะเอาเดี๋ยวพี่ก็เปิดเปิดทางให้น้องอ่ามาเบนในต้องมาเอาแล้วครับ
โอ้โห ไป ไปรำหน่อยไปรำหน่อย
อ่าเบนในต้องไปไปตามลำไปนี่ครับวันพอยเซอร์แดกอันลอตนะโอ้โหนี่เรียกว่าเป็นแก๊งในตำนานนะยุคเก้าสิบนะครับจนถึงปัจจุบันนะครับ คุณผู้ชมที่เห็นอยู่ครับเขาไม่ได้เอาเอารถไป ปะปะสีมัน <laughs> มันเป็นเป็นกันเป็นรุ่นหนึ่งฮะที่เขาทำสีนี้นะครับเป็นโฟกรุ่นหนึ่งนะครับ นี่ฮะดูดีดูคันนี้นะครับสไตล์แรดลุกฮะแรดลุกฮะโฟกเต่าฮะแรดลุกฮะ
และนี่ครับสเตฟานเบอร์เกอร์อันดับที่สี่ครับ
เดี๋ยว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 ทำไมเพื่อนเชียร์คิวกันแบบลั่นขนาดนี้เจ้าเพียว วี พี สามสิบสอง เพียวบอกไอคิว โอ้โหนี่พี่เชียร์ขนาดนั้นเลยเหรอ ฮะ พี่ตีอะไรเดี๋ยวมะพร้าวนมสดบอกว่าพี่ตีหมอนวดรออยู่ครับเร็วๆครับโอ้โห
โอ้โห
อ๋อนวดแผนโบราณกดเส้นไง
คงใช่แหละครับ
เออนวดฝ่าเท้าอะไรเงี้ย
ขับรถนานๆเมื่อย
ขับรถนานๆเมื่อยพี่ตีนะฮะ อะไรเนี่ยพี่เปาบุตรดาบอกพี่กรณ์ครับมันมากครับขอบคุณครับพี่เปาบุตรดาถ้าพี่พี่เปามามันกว่านี้ก็บอกให้ นี่ครับอูดครับอูดมาแล้วครับ โอ้โหเอาไม่ใช่ครับ
นี่ครับเนี่ยนี่อู๊ด <laughs> นี่อู๊ดอยู่นี่
ไอ้อูดอูดอูดพอพูดอูดอูดพาเลยครับมาแล้วครับอูดอูดบอกว่าไปดีกว่า โอ้ไม่มีใครยุ่งกับไอเลยแล้วไอจะสกยี่อยู่ให้แลกคือยังไงวะเนี่ยโอ้อูดวิ่งอยู่คนเดียวเลย โอ้ตายตายตายอูดบอกเหงามากเลยคิดถึงปอไหมอูด
อู๊ดต้องเจอกับพี่ปอนะครับแม่
โอ้ ไอสักยี่อยู่ให้แลกคือ นะมาแล้วครับวิ่งไปฮะอูดไปฮะดูฮะ สีเขียวเหนียวซับของเขาครับ
แค่เก๋าจริงๆครับสำหรับวูดโชเนนเบอร์เกอร์
ใช่ฮะ
เรียกว่าอยู่กับรายการเรามาก็เป็นสิบปีเหมือนกันนะครับสำหรับพี่วูด
ขยับเข้ามา ครับครับ ใช่ครับ
นะครับ
อ่ารอบสุดท้ายแล้วรอบสุดท้ายแล้ว
last lap
ความมันในรุ่นต่อไปมาแล้วนะครับ ซี หนึ่งห้า ครับพี่น้องครับเต็ม grid สตาร์ทครับเรียกว่าเป็น car club ที่แบบเยอะมากนะครับตอนนี้มันรออยู่แล้วนะครับ มาดูตรงนี้ครับคิวของเพื่อนๆครับคิวของทุกคนครับคิวขยับมาแล้วครับเบเนตองครับโอ้โหตอนนี้
เอาแต่ตามหลังสเตฟานตามมานะครับ
คิว ใช่ครับเอาครับมาแล้วครับพี่ตีของผมครับพี่ตีแบ็กซี่ครับนี่ครับกองเชียร์พี่ครับเขาบอกพี่ต้องไปด้วยแล้วครับพี่ตีรีบๆหน่อยครับเอาแล้วครับพี่ตีมาแล้วครับโอ้โหดูครับ ความลื่นปืนของแว็กซี่ครับทำให้พี่ตีวิ่งได้ดีทีเดียวและตรงนี้ครับโอ้โหพี่กิตพี่กิต
โอ้โหครับพี่น็อตไปแล้วพี่น็อตไปแล้ว
โอ้โหพี่กิตตอนนี้ครับแซงได้สวยมากเห็นไหมครับเฮียยินตบมือเฮียยินตบมือโอ้โหบอกโหแล้วสุดยอด
โอ้โห
แหมแซงต่อหน้าเฮียเลยนะฮะ เอาละครับพี่กิตครับพี่กิตพี่กิตกับน็อตเอามาดูคู่นี้ดีกว่าเอ้ยเอ้ยปาดมาครับหมายเลขเจ็ดศูนย์ครับธนกิจลีดูไรครับไม่ยอมครับมาจังหวะนี้
ไปดูกันครับโอ้ย โอ้เป็นพิกิตเจอพี่น็อตนะครับ
เออน็อตเนี่ยหลีกเลี่ยงการปะทะนะครับยกให้ฮะเพราะเดี๋ยวพี่กิตเขาจะมาฟาดแล้วโดนเอา <laughs> เดี๋ยวไม่คุ้มฮะ ดูครับหมายเลขเจ็ดศูนย์ครับธนกิจลีดูภัยครับหรือกิจลาดพร้าวที่เรารู้จักกันครับมาแล้วครับธนกิจลีดูไรกับลายใหม่ของเขาครับ ตอนนี้ขอภาพตัดมาตรงนี้ครับเอาครับบินบีนนำครับบินบีนบินบีนเอาไม่ใช่ครับบินบีนบอกอ๋อบินบีนบอกเอาไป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 บินบีนบอกไปก่อนอ๋ออูดอูดอูดบอกโอเคเดี๋ยวฉันไอ้นั่นก่อน
มีแต่มีรถช้า
อะไรแลบเมดแลบเมดคืออะไร มาแล้วครับมาแล้วครับมาแล้วครับผู้นำครับโอ้โหดูฮะ
ไปแล้วครับ อูโชเนนเบอร์เกอร์ครับไม่น่าจะมีปัญหาครับสำหรับอันดับที่หนึ่งครับโอ้โห
<laughs> ตามมาด้วยใครครับพาโอ้พาลำครับพาลำครับโอ
คริสพาลัมครับ แต่เรามาดูครับมาดูที่สามกันดีกว่า
้ อาคิวคิวมาแล้วคิว
ไปแล้วสเตฟานตามหลังมาแล้วครับ
เอาละคิวคิวคิวเบเนตอง
โอ้โห คิวครับโอ้โหเรียบร้อยครับเป็นรับอันดับที่สามไป
เออโอ้โหยินดีกับคิวด้วย
และสเตฟานครับตามมาครับอันดับที่สี่
ครับ โอ้โหสุดยอดครับอ่าเอามาแล้วมาแล้วมาแล้วโอ้โหแล้วใครใคร
นี่ครับ เอ้าพี่ตี พี่ตีครับอำพลพรหมช่วยครับโอ้โหจบอันดับที่ห้านะครับ overall
โอ้โห พี่ตีแว็กซี่ครับโอ้โห
โอ้โห
มาดูนี่ดีกว่าจังหวะนี้
มาดูครับอันนี้มันครับ
เอ้ยใจไกลเอาเปิดไปได้ไปแล้วไม่ทันโอ้โห
ไปแล้วโอ้โหเสียดายครับ
เสียดายจริงๆครับ แม่ธนกิจดิดอุไรครับแซง พักทรอ่อนคำครับแม่หน้าเส้นกันไปฮะสนุกจริงๆ
อันนี้ครับ The winner is Uchonen Burger ครับ Best time ครับเป็น ศูนย์หนึ่งสามเจ็ด วินาทีครับ
ครับ
โอ้โห
โอ้สุดยอดครับ เพียวเพียวเพียวถามอะไรครับพี่ครับเมื่อกี้คิวชูนิ้วอะไรครับนิ้วชี้ <laughs> แหม โอเคหนึ่งตอนไหนฮะเดี๋ยวสักครู่นึงนะฮะ โอ้ตาเอกมงคลคำสูงบอกพี่ตีดูใบ เขาพี่ตีดูบักเธอ
และนี่ครับมาดูครับ race result ครับอันดับที่ หนึ่ง เป็นอูโชเนนเบอร์เกอร์อันดับที่ สอง เป็น หนึ่งสี่สี่คิสพารัมอันดับที่ สาม เป็นอัครวัตรพัทธศิริอันดับที่ สี่ เป็นสเตฟานเบอร์เกอร์อันดับที่ ห้า เป็น ยี่สิบสี่อัมพลพรมช่วยครับ โอ้โหเรียกว่าตอนนี้นี่ก็ไฮไลท์มันๆรอท่านอยู่นะครับ ผมว่าเดี๋ยวเราไปรับชมไฮไลท์กันดีกว่าครับ